สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้เป็น Isuzu All New 2012 ถึง 2018 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ CARBRIGHT PRODUCTS เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ โรงงานเย็บเบาะรถยนต์ แล้วก็ทำเบาะแคปนะครับ อันนี้หุ้มเบาะทำแบบสวม เบาะแคปก็ฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ปูพื้นก็ตัวหนาตัว 13 มิลนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูว่างานของเราเป็นยังไงนะฮะ นะครับไล่ตั้งแต่ข้างหน้านะปูพื้น 5D นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ ทำกระเป๋าใส่ซองโทรศัพท์นะฮะสอดเหรียญสอดอะไรได้หมด แล้วเราก็จะมีกิ๊บทองเหลืองเนี่ยนะครับกิ๊บทองเหลืองแบบนี้ก็จะมีตัวแผ่นพลาสติกนะฮะล็อกสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันการเด้งออกมานะฮะตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็มาฝั่งนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาข้างหลังอีกหนึ่งจุดนี่ นะฮะ เราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะตัวหนา 13 มิล นะอันนี้สีดำด้ายทองนะครับ แล้วก็จะมา ดูนะฮะเนี่ยตัวนี้จะเป็น หุ้มเบาะแบบสวม หนังเราใช้ตัวหนา 1 มิลเต็ม ประกบฟองน้ำ5 มิล แล้วก็รองด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะทั้งหมด 3 ชั้น นี่ครับด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้าง นี่ผ้าทีคอร์ดจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับฟองน้ำ5 มิลเลยมีผ้าทีคอร์ดนี่อยู่ข้างหลังนี้นะฮะใช้กันทนๆเลย เบาะแคปก็เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ ฉีดขึ้นรูปคือยังไง ก็จะมีโครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างในฟื้บเป็นฟองน้ำเหลืองๆที่เหมือนกับเบาะหน้าที่มาจากโรงงานประกอบรถยนต์นั่นแหละครับ แล้วก็เราก็ฉีดฟองน้ำใส่ในโครงเหล็กก็ฉีดออกมา เป็นขึ้นโมนนะครับ ตัวพิงตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนั่งอีกตัวหนึ่งนี่ครับตัวนั่งเวลาใส่ไปปุ๊บนะปัญหาลูกค้าก็เปิดเครื่องมือได้หรือไม่นี่ผมจะให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ เปิดได้นี่เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่ครับ เปิดได้ เราใส่เป็นบานพับนะครับเนี่ยใช้บานพับไปดูนะครับนี่บานพับ เปิดได้สองฝั่งครับ ฝั่งนี้ก็เปิด ได้นะครับ ได้เหมือนกัน และอีกปัญหาหนึ่งที่ถามกันเยอะมากนะครับ นั่งแล้วหัวชนหรือไม่ช่างนั่งให้ดู นี่ครับ นั่งแบบยืดสบายๆเข่าติดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความสูงของคนแหละครับ ถ้าคนตัว สูงขาก็ยาวก็ไปข้างหน้านะครับ มันขึ้นอยู่หลักสรีระของโครงสร้างของแต่ละคน แต่ว่ามาตรฐานชายไทยทั่วไป นะฮะก็จะประมาณนี้แหละครับ ช่างสูงเท่าไหร่ครับ
159
159ก็จะนั่งสบายๆ ถ้าใครสูง 180 ก็ชิดหน่อยอย่างเงี้ยแหละครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านมาเลือกสีรอรับกันได้เลยนะครับ เราเป็นโรงงานผู้ผลิตโดยตรง หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0917099960 เบอร์โทรกับ ID Line แช่อันเดียวกันนะครับ 0917099960 หรือทาง Facebook CARBRIGHT PRODUCTS CARBRIGHT PRODUCTS ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ